ปี180เป็น10ล้อ180นะ เสา12 เมตร 20นี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2 ตัน 260ถ้าจำไม่ผิดคร่าวๆวิธีการขึ้นแต่ละคนนี่จะอยู่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราเทียบ รถเทียบได้ไหมเทียบได้แต่พอเวลาเราเปิดขาช้างอ่ะรถยนต์จะไปไม่ได้ แต่พอมอเตอร์ไซค์ไปได้ แต่ถ้าอยู่วิธีเนี้ยถ้าว่าเกณฑ์ ประมาณนี้แค่ของผมอยู่ที่8 ตัน 60ถ้าจำไม่ผิดนะ มันเขียนแมนเพจอยู่8 ตัน 60 12 เมตร 20ถ้าเรายกหลังอ่ะสบาย โอเคต้นแรก เพราะว่าถ้าเราไปไกลๆอ่ะ12 เมตร 20อ่ะคืออย่างสมมติว่าถ้าเราไปประมาณสัก15 กิโลไปเนี่ย ถ้าเราทุบไป10ต้นอ่ะไม่ได้ยางมันจะทุเลยเต็มที่อยู่ที่ประมาณแค่8ต้นถ้า12 เมตร 20นี่คือวิธีของผม วิธีใครวิธีมันแต่ละคนจะขึ้นไม่เหมือนกันเครนแต่ละคันจะไม่เหมือนกัน บางตัวเครนใหญ่แต่รถเล็กก็มีบางตัวเครนใหญ่แต่ขาช้างสั้นก็มี ของผมเนี่ยเป็นรถครบพอดีตัวเลย และอย่างเวลา ผู้รับเหมาเขามาลายเสาข้างๆอ่ะ ถ้าเป็นสายเปื่อยอยู่ข้างบนแบบเนี้ยเราต้องระวังนิดนึงเพราะว่าสายเปื่อยโอกาสมันเลี้ยวเข้ามาได้ ดูบนด้วยดูบนด้วย คือถ้าเรายกแบบนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าถ้าเราจะเสียบจากข้างล่างไปไม่ได้ เราต้องยก สายสลิงอีกเส้นหนึ่งยกไว้ก่อนแล้วก็เราจะเอาสลิงอีกเส้นหนึ่งขึ้นมาเสียบแทนรูช่างเลย ทีนี้พอเราจับรูช่างได้พอดีเราจะเหวี่ยงรถ แล้วก็อีกอย่างเวลารถเทรลเลอร์เวลาเขาเที่ยวกับเราอ่ะ พยายามที่ให้เขาอยู่หลังมากกว่าเราเพราะว่าเวลาเราเหวี่ยงเราไม่ต้องแทงไปเยอะ ถ้าเทรลเลอร์ผ่านไปอยู่ข้างหน้าเยอะเกินไปเราก็ต้องหดเครนมาเยอะ แต่ถ้าว่าอยู่หลังเกินไปไกลเกินเครนเราก็ไปไม่ได้ตัด เราต้องกะพอดีพอดีแต่ละคนเวลาขึ้นเนี่ยเขาจะรู้ว่าเครนเขาได้ประมาณไหนประมาณไหน แถวนี้เราก็ค่อยเลียไป ก่อนที่เราจะเทียบตรงนั้นเราทิ้งเสาลงไปก่อนให้สลิงอยู่ระหว่างตรงกลางก่อน ปุ๊บมันจะเข้าตัว บางทีเราต้องยกสองทีแต่บางทีแต่ว่า ไอ้คุณขับรถเทรลเลอร์ว่าโอเคได้คือได้ เอาต้นที่3ต้นสุดท้ายเพราะว่า อีก7ต้นเนี่ยเราจะไปเอาข้างหน้า เสาคร่าวๆทั้งหมดถ้าจะไม่ผิดนะเห็นว่าประมาณ150ต้น140ต้นประมาณนี้แหละ เราเลียไปใกล้ๆเสา ไม่ได้มันอันตรายเพราะว่าข้างบนเป็นสายเปลือยแต่ถ้าว่าเป็นเสาหุ้มอ่ะก็ยังชั่วนิดนึง แต่ว่าสายเปลือยไม่ได้อันตรายยิ่งหน้าฝนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าชื้นๆแบบเนี้ยโคตรอันตรายเลยระยะห่างจากสายเราต้องระยะห่างเว้นไว้ประมาณ2เมตร ถ้าว่าอยู่เมตรกว่านี้ไม่ได้โอกาสที่จะลงมีเยอะ เราต้องอยู่ระหว่างสายไม่ต่ำกว่า2เมตรนะคือคนงานจะดูข้างบนตลอดเลยถึงแม้ว่าเราก็ดูแล้วว่าเราตั้งประมาณไหนแต่เราก็ไว้ใจเขาไม่ได้เพราะว่าไฟเราทำเขาจริงแต่ไฟจะไม่รู้จักเรา เราทำเขาแต่เขาไม่รู้จักเรา คือถ้าเราเจาะแบบเนี้ยมันจะได้เวลาเราจะขึ้นเราขึ้นได้เร็ว เพราะว่าเราไม่ต้องสไลด์เยอะไม่ต้องแทงเยอะไม่ต้องหดเยอะเราแค่โยกระหว่างกึ่งกลางแล้วก็เราก็หมุนอย่างเดียว แต่ว่าเนี่ยเราจะเลียเสาลงมาให้มันเสมอก่อนเพราะว่าสลิงมันจะอยู่ไม่เสมอกัน ปึ๊บโอเคแล้วก็ทีนี้เราก็จะยกอีกทีหนึ่ง โอเคได้เหลือ7ต้นเราต้องไปเอาข้างหน้าโอเคสวยๆผ่านจัดไปวันนี้กับช่องยกปักพลังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม